ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ่ะดู วันนี้นะคะ แต่งตัวแบบว่าเฮ้ยดูผู้มีความเป็นผู้ดีอยู่ในตัวเยอะมากนะคะ เราก็อยู่กับเมี่ยงนะคะแล้วก็น้องเมี่ยง Fidela เป็นโลโก้แบบนี้แสนจะไฮโซของคุณฟ้าพูดไปแล้ว รอบหนึ่งส่วนผสมก็แน่นเอียดไปแล้ว รอบหนึ่งมาทาให้ดูเรื่องคุณสมบัติของเขาในเรื่องของความเต่งตึงริ้วรอยล่องลึกที่ดูแสนจะไฮโซโก้เก๋ไปแล้วก็ยัง มี inbox เข้ามาอีกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดรอบนี้ไปรู้จักเจ้าของ Fidela กันดีกว่าว่าจริงๆแล้วคะหน้าตาเป็นยังไงฟ้า Fidela เจ้าของ Fidela ของเราเข้ามา คุณฟ้าเป็นใครทำไมอยู่ดีแบบมาทำ Fidela ลักษณะแล้วไม่น่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ น่าจะแบบเฮ้ยดูเป็นคนละทางกันไปเลยดูหรูหราไฮโซไปเนี่ย
ตอนแรกนะคะ พออายุประมาณ 20 กว่าเพื่อนๆ
อืม
คือมานานๆทีปกติเป็นเด็กต่างจังหวัดไงนานๆทีมากรุงเทพก็จะเห็นแบบเฮ้ยเพื่อนหน้าใสอะทำไมเพื่อนหน้าเด็กอะแต่ทำไมเราแบบเฮ้ยหน้าปลาไปจะ30แล้วอะตอนนั้น25นะคะแล้วก็เริ่มแบบมีฝ้าเพราะว่าแบบที่บ้านทำรับเหมาก่อสร้างคุมงานตากแดด
อ่า 25 รับเหมาก่อสร้าง
ใช่
แล้วมาอะไรรับเหมาก่อสร้างแล้วมาทำอะไรครีม
ค่ะเราชอบไงเราก็เริ่มมาดูแลตัวเองพอเริ่มดูแลตัวเองเนี่ยก็เลยเริ่มศึกษาผลปรากฏว่าอายุ25เนี่ยริ้วรอยตีนกามา
มา
หนักมากแล้วก็ร่องแก้มมาค่ะมาเยอะมากอะไรเงี้ย
ซึ่งตีนกาไม่มาตั้งแต่อายุ23 ผู้หญิงอารมณ์ดีไปเวลาเรายิ้มนะคะ
เป็นคนอารมณ์ดี
เราควรทำหน้าแข็งแล้วไม่ทำละ <laughs> อย่างเงี้ยเออ
ทีนี้ฟ้าก็เลยใช้พวก anti aging มาเยอะก็รู้สึกว่าใช้แพงๆมามันก็ไม่เห็นผลนะคะ
อ่า
หรืออาจจะต้องใช้นานมากกว่าจะเห็นผลแล้วเราก็เบื่อ เราอยากใช้แล้วเห็นผลเลย เราก็เลยเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยมากค่ะแล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงอย่างเช่น
อืม
eye cream เงี้ย15 ml ก็ 3-4 พันเงี้ย
ใช่แบบ eye cream ดีๆ พวกของแบบเคาน์เตอร์ดังๆ ของแบรนด์ดังๆ เวลาเมี่ยงใช้ต้องใช้เป็นเวลานานมาก แล้วก็กระปุกเล็กแค่เนี้ย6,000 4,000เลย
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าอยากมีเป็น eye cream ด้วย เป็นบำรุงด้วย แล้วก็ลดริ้วรอยด้วย ที่สามารถเห็นผลได้ในชั้นผิวนอกทันที
อืม
โดยการนำนวัตกรรมสารสกัดที่ดีที่สุดมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะบวกกับเห็นผลระยะยาวด้วย
เออ
บางคนมีคำถามมาว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอะแล้วล้างหน้าหรือว่าไม่ใช้มันจะกลับมาหน้าเหี่ยวเหมือนเดิมไหม
อ่าฮะ
confirm ว่าทั้งระยะสั้นผิวภายนอกนะคะ แล้วก็ระยะยาวด้วย
แต่จริงนะ เพราะว่าโดยปกติก็จะไม่ค่อยอวยอะไรเป็นที่เยอะจริง แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่เฮ้ยลอง เพราะว่าเห็นราคาตัว Fidela เนี่ย หลอดหนึ่งราคาเท่าไหร่นะคะพี่พันกว่าบาท
1,590
1,590ด้วยความพอลองทาที่ตอนนั้นแม่ทำรีวิวไม่รู้พี่ฟ้าเห็นหรือเปล่านะเออปุ๊บแล้วมันขึ้นไปเลยแบบนี้ขึ้นไปเลยเพียงแค่ครั้งสองครั้งอ่ะมันเห็นผลเก๋มากแล้วเราก็แอบระวังอยู่ว่าหนูใช้ไปหมดหนึ่งขวดแล้วไม่ใช้อีกอย่างเงี้ยหน้าหนูจะหย่อนไหมคือพี่
ใช่ตรงเนี้ยคุณ
confirm ว่ามันจะยังอยู่ยาว
ใช่
ถ้าเรายังดูแลตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเก๋อะแล้วที่เขาบอกว่าส่วนผสมมันแพงๆมากๆพี่พูดมาตรงเลย
ใส่เต็ม max เลยค่ะ ที่งานวิจัยเขารับรองว่าใส่ขนาดนี้ถึงสามารถเอาตัว paper เขาอะค่ะ มารับรองเห็นผลจริง เช่นตัว Swiss Ice Wine เงี้ยค่ะ เป็นเจ้าแรกในไทยเลย
อือฮึ
สารสกัดเพิ่งเปิดตัวเมื่อตอนปลายปี 58 นะคะ แล้วก็เอามาใช้เลย
คือปกติพอเวลาพวก active ที่มันเปิดตัวตามต่างประเทศปุ๊บเราจะล้าเขาตลอดแต่นี่คือพี่ฟ้าแบบว่าบุกจากปุ๊บมาปุ๊บปั๊บได้เลยอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะใช้เวลานานมากเลยค่ะ กว่าจะนำสาร สกัดตัวนี้เข้ามาประเทศไทยได้ เพราะว่าเป็นเจ้าแรกอะค่ะ
มันชื่อว่าตัวอะไรนะ
Sweet Ice Wine ค่ะ
Sweet Ice Wine ซึ่งเมี่ยงเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ รีวิวไปแล้วว่าไอตัว Sweet Ice Wine เนี่ยเห็นผลทันทีในเรื่องของร่องแก้มหรือว่าตึงปึ๊บตึงกระชับเห็นผลทันที
ใช่ค่ะ ยกกระชับหน้าให้แบบ V shape ได้ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปฉีดโบท็อกซ์อะไรอย่างนี้เลย
V shape อ๋อยเคลมขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถ้า
30 นาทีใน paper เขาเคลมอย่างนั้นเลย
ตัวนี้ที่เขาบอกว่าเคลมปุ๊บพอทาปุ๊บฟึบ ฟึบหน้าเราจะเดฟขึ้นไปแบบนี้ทาตรงนี้ก็ขึ้นแบบนั้นได้เลย แต่จริงๆแล้วส่วนผสมมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวนี้พี่เมี่ยงทำคลิปแล้วเท่าที่ศึกษาส่วนผสมคือเขามีหลายตัวมากเราเมี่ยงไม่เข้าใจว่าคุณฟ้าคะบ้าพลังสปอร์ตจากไหนทำไมอยู่ดีอัดทุกอย่างใส่มาอยู่ในขวดขวดเดียวเลยมาแล้วมันจะได้กำไรเหรอพี่
จริงๆแล้วเราทำเหมือนเราอยากใช้เองอะค่ะ
มันจะ อ่าฮะ
ค่ะ ด้วยความเราอยากใช้เองอยากให้ทุกอย่างอะมันรวมอยู่ในขวดเดียวเลยนะคะก็คือทั้งเรื่องของแบบรูขุมขนกระชับเรียบเนียน
อือฮึ พิลิฟินิลตัวนี้นี่จะช่วยเรื่องรูขุมขนกระชับซึ่งก็เป็นตัวหลักๆเน้นๆตัวแพงๆของเขาอีกมีตัวไหนอีกไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ มีตัวฟิโฟอะค่ะ ตัวนี้ก็คือจะช่วยในเรื่องของระยะยาวในเรื่องของลดริ้วรอยเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยเติมออกซิเจนให้กับผิว ตอนแรกผิวมันเหี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไปแทรกตรงระหว่างผิว
มันก็เหมือนเติมน้ำก็ฟูขึ้น
ใช่ค่ะ พอเติมออกซิเจนปุ๊บผิวตึงขึ้นนะคะ
ดู
แล้วก็จะเห็นในเรื่องของผิวเต่งตึง อิ่มน้ำหน้าก็จะเด็กลงทันทีเลย
อ่าฮะอ่าฮะ โอ๊ยตายละส่วนผสมนะคะแน่นเอียดมากพี่ฟ้าคะวันไหนๆพี่ฟ้ามาขนาดนี้แล้วแจกได้ไหมคะพี่ฟ้าเอามากี่อันพูด
10 รางวัลเลยค่ะ
10 รางวัลรวมแล้วเป็นเงิน 15,000 10 รางวัล10 รางวัลคุณฟ้าไม่อยากรู้ว่าอัดแบบนี้พอเวลาที่เรารูขุมขนกระชับมันมักจะเกิดเหตุการณ์หน้าแห้งขึ้นแบบนี้จะเกิดขึ้นไหม
ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะเรามีตัว hyaluronic acid นะคะนำเข้าจากเกาหลี ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นใช่
เกาหลีอีก คือถามจริงส่วนผสมบินมาวนเจอกันที่ไทยใช่ป่ะแล้วก็ลงตุ้มมาไฮยาลูรอนิกตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นใช่ไหมคะเรายิ่งอายุมากขึ้นทุกคนจะรู้แล้วว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการความหน้าขาวไม่ได้ต้องการความหน้าแบบอลังขนาดนั้นคือต้องการความชุ่มชื้นให้หน้าดูแบบเฮ้ยแต่งตึงมีนู่นมีนี่มีหน้าเด็กตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตัวนี้มีส่วนผสมตัวนี้เข้ามาด้วยจากเกาหลีก็ทำให้หน้าเราฟูเหมือนเด็กไปอย่างนั้นไปอีกเฮ้ย
ใช่ค่ะ หน้าเด็ก ใช่ ใช่เพราะคนไทยส่วนใหญ่คือหน้ามันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะผิวแห้ง
ผิวแห้ง
ค่ะเลยทำให้เกิดริ้วรอยได้ง่าย ความยืดหยุ่นของผิวก็หมดไป
เพราะว่าโดยปกติแล้วนะคะหน้าคนเราเนี่ยดูเหมือนจะมันเหตุเกิดจากหน้าเราแห้งนะเขาบอกว่าพอหน้าแห้งปุ๊บหน้าก็จะสร้างน้ำมันออกมาทำให้รูขุมขนเรามีอุดตันเต็มไปหมดส่วนผสมที่มันอัดแน่นขนาดนี้ปกติคุณป้าขายอยู่
พยายาม ค่ะ กว้าง
2,000 กว่าบาทแต่ว่าเมี่ยงได้มาในราคา 1,590 คือตอนนั้นเมี่ยงซื้อตอนช่วงที่มันมีโปรโมชั่นอยู่ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ยังราคานี้อยู่ Fidela ยังลดราคาอยู่แต่